สวัสดีครับ ผมปีเตอร์นะครับ จาก Channel Peter Watch Review นะครับ วันนี้นะครับเราจะมารีวิวเจ้าตัว Omega MOONSWATCH เรือนนี้นะครับ แต่ต้องบอกว่าอันนี้ผมยังไม่ได้นาฬิกาของแท้นะฮะ แต่ว่าอันเนี้ยผมได้มาจากเพื่อนผมท่านหนึ่งนะฮะ เป็นเพื่อนที่สนิทกันมากเลย เขาไปซื้อนาฬิกาเรือนนี้มานะครับ โดยที่ว่าเป็นนาฬิกาก๊อปนะฮะของประเทศจีนนี่แหละครับ ซึ่งถ้าเกิดเป็นเพื่อนนะยังสนใจในรุ่นนี้อยู่นะครับ ลองดูนะฮะว่าวันนี้ผมจะรีวิวของก๊อปนะครับว่ามันแตกต่างกับของแท้อย่างไร แต่ว่าผมอาจจะไม่มีเรือนจริงนะครับในรุ่นของตัว Saturn ตัวนี้นะครับ อาจจะใช้วิธีการเอาภาพของทางเว็บในส่วนของตัว Swatch นะครับที่เป็นตัว MOONSWATCH ตัวนี้นะครับ เอามาเปรียบเทียบให้เพื่อนๆดูนะฮะ แล้วก็จากประสบการณ์จริงที่ผมได้ไปจับตัวบางรุ่นมานะฮะ โดยที่ว่าผมจะมีการสอดแทรกภาพให้ท่านให้เพื่อนๆเห็นแล้วกันนะฮะ ก็เริ่มนี้เลยกันนะครับ ก็จากเรือนนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราดูจากเริ่มแรกนะครับ เราอาจจะสังเกตเห็นนะครับว่าตัว MOONSWATCH ตัวนี้นะครับ ที่เป็นตัว Mission to Saturn นะครับ ก็คือดาวเสาร์เนี่ย จะโดดเด่นที่หน้าปัดอันดับแรกเลยนะครับ เราก็เลยขออยากคุยเรื่องของหน้าปัดเป็นอันดับแรกเลยนะฮะ ก็ด้วยการวาง layout นะเพื่อนๆสังเกตนะฮะ การวาง layout ของตัว ตัว sub dial ทั้งสามวงนะครับ จะบอกว่ามันก็คล้ายๆกันในส่วนของตัวหน้าปัดของตัวของแท้เหมือนกันอยู่แล้วนะฮะ ก็คือเป็นลักษณะมีอยู่ที่ สิบนาฬิกานะฮะ แล้วก็ที่ สองนาฬิกา แล้วก็ที่ หกนาฬิกา เป็นนาฬิกาลักษณะเป็นโครโนกราฟ ทีนี้ในส่วนของวงนะครับ ก็เรียกว่า จะเหมือนของแท้เลยก็ว่าได้นะครับ แต่ในส่วนของ sub dial นะครับ เพื่อนๆดูสังเกตที่นาฬิกาที่ หกนาฬิกาจุดนี้นะฮะ ก็อันนี้ หกนาฬิกาเนี่ย ถ้าเพื่อนๆเห็นนะครับ ในส่วนของตัวเข็มนะฮะ มันจะวิ่งติ๊กติ๊กไปเห็นไหมฮะ อันนี้ก็คือเป็น วงของวินาทีของตัวนาฬิกาเรือนนี้นะครับ หรือรุ่นนี้เลยก็ว่าได้ฮะ รุ่นนี้คือทางของแท้ก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันนะฮะ แต่ว่าในส่วนของแท้เนี่ยมีการสกรีนนะครับ ในส่วนของ sub dial ตรงนี้เป็นรูปดาวเสาร์ด้านในนะฮะ จะสกรีนค่อนข้างจะตรงลงในลงในหลุม คือสังเกตที่ที่หน้าปัดตรง ของของเครื่องมันนะครับ สังเกตนะฮะ ผมให้ดูนะฮะ มันจะมีลักษณะเป็นหลุมลงไปนิดนึงนะฮะ ก็คือมีลักษณะเป็น layer ลักษณะลงเป็นหลุมนิดนึงมี โอเคประมาณนี้แล้วกันนะฮะ ก็ ของก๊อปตัวนี้นะฮะ ก็จะสกรีนไม่ค่อยลงล็อกนะฮะ เพื่อนๆดูนะฮะ เห็นไหมฮะ มันจะมีสังเกตที่ตัวนี้ก็ได้นะฮะ ในส่วนของ หลัก marker ตรงนี้นะฮะ ที่ สิบนาฬิกานะกับที่ สองนาฬิกาก็ได้นะฮะ เห็นไหมฮะ มันจะมีการขีดยาวกับขีดสั้น ซึ่งเข้ากับว่าวงกลมๆด้านในพื้นนี่นะฮะ เขาสกรีนเอียงมาด้านขวานิดหนึ่ง นะครับ ทำให้มันอาจจะไม่ลงล็อกในหลุมของตัววินาทีจริงๆจังๆ ซึ่งของแท้เนี่ยเท่าที่ผมดูนะครับ มันจะลงล็อกมากๆ ซึ่งอาจจะเป็นเรื่องของ pattern ของการพิมพ์สกรีนลงไปนะฮะ ซึ่งของก๊อปตัวนี้ก็อาจจะมีการผิดพลาดนิดนึงนะครับ อ่ะ ก็ มาส่วนของตัว sub dial ในส่วนของที่ สิบนาฬิกานะฮะ สิบนาฬิกาเนี่ยก็เป็น sub dial เนี่ยที่แสดงการจับเป็นในส่วนของวงโครโนกราฟเป็นเรื่องของนาทีนะฮะ สังเกตนะฮะว่า ตัวเข็มนาฬิกาของเขานะเป็นสีเขียวนะซึ่งของแท้ก็เป็นสีเขียวอย่างประมาณนี้แล้วกันนะฮะออกจะเป็นสีเขียว olive นิดๆนะฮะแต่ว่าถ้าสังเกตจริงๆนะครับดูที่ตัว เข็มตัวนี้นะฮะมันจะไม่ตรงที่ สิบสองนาฬิกาเป๊ะๆเพื่อนๆสังเกตไหมฮะดูดีๆดูดีๆนะฮะ มันจะไม่ตรงเป๊ะที่ สิบสองนาฬิกาก็คือว่าถึงที่ หกสิบเนี่ยมันจะไม่อยู่ตรงกลางก็หมายความว่าการติดตั้งจุดนี้นะตอนที่ติดเข็มลงไปอาจจะ เบี้ยวนิดนึงนะฮะประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วก็ในส่วนของ sub dial ตัวนี้นะครับในส่วนที่สองนาฬิกาเนี่ยคือถ้าเป็นตัวของแท้เนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะเป็นการจับเป็น millisecond นะครับก็คือเป็นเศษส่วนของวินาทีนะครับแต่ว่า ถ้าสังเกตนะครับตัวนี้นะฮะเท่าที่ผมลองดูนะฮะมันจะเป็นการเหมือนกับเดินไปเรื่อยๆครับก็คือวงเนี้ยมันจับตัววินาทีไม่ได้ ประมาณนี้นะฮะจับไม่ได้นะฮะ ในส่วนของการจับเวลาผมเปิดให้ดูนิดนึงแล้วกันนะฮะก็ตัวนี้ปุ่มปุ่ม start ปุ่ม stop นะฮะแล้วก็ปุ่ม reset ประมาณนี้แล้วกันนะฮะอ่ะเดี๋ยวผมกด start ดูนะฮะเรื่องของก๊อปเป็นอย่างนี้นะฮะ ความรู้สึกของการกดปุ่มนะครับมันจะไม่มีรู้สึกลงไปเหมือนเป็นล็อกในการกดปุ่มจริงๆจังเหมือนกับกดไปก็เออรู้สึกว่ากดได้ประมาณนี้แล้วกัน นะฮะแล้วก็ เข็มก็จะวิ่งวิ่งไปอย่างนี้เพื่อนๆเห็นไหมฮะ อันนี้คือเข็มของ chronograph นะครับ อ่ะสมมติเราต้องกด stop นะครับ อ่า stop นะอันนี้คือกด reset นะครับลองดูนะฮะ เราจะวิ่งอย่างนี้นะฮะ กลับมาประมาณนี้ซึ่งของแท้ก็ประมาณนี้แล้วกันแต่ว่าของแท้เนี่ยตรงนี้มันจะมีการเดินด้วยนะครับเดินวิ่งด้วยแต่ว่าเนี้ยตัวนี้มันจะไม่วิ่งนะครับก็ถือว่ามีความแตกต่างกับของแท้ในส่วนตรงนี้เลยจริงๆจังๆเลยนะแล้วทีนี้มันส่วนมาส่วนของเข็มที่ผมบอกตะกี้นะครับถ้าเกิดของแท้นะครับตรงเข็มสีเขียวเนี่ยของแท้ตรงกลางดุมลักษณะเป็นตัวตัวแกนแกนในการติดตั้งตัวแกนตรงตรงเข็มนี้นะฮะมันจะออกเป็นสีเงินเงินแต่ตรงนี้จะเป็นสีเขียวสองอันเลยเพื่อนเห็นไหมฮะ ลองดูนะฮะลองดูว่ามันจะเป็นสีเขียวๆเลยมันจะไม่มีแกนสีเงินเงินขึ้นมาก็คือเรียกว่าแตกต่างกับของแท้ในระดับหนึ่งเลยนะครับแล้วก็มาดูส่วนของหน้าปัดต่อนะฮะหน้าปัดเนี่ย ถ้าดูนะคำว่า Speed Master นะครับถ้าเป็นของแท้นะครับของแท้เนี่ยเขาจะเป็น Screen Speed Master แต่ว่าเขาจะเป็นตัวหนังสือเนี่ยเรียกว่าสีเนี่ยตัวฟอนต์นะครับจะเป็นสีออกสีน้ำตาลน้ำตาลเพราะว่าตัวนี้นะครับตัว Saturn เนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลใช่ไหมตัวทาง Swatch เนี่ยก็จะสกรีนตรงนี้นะครับเป็นสีน้ำตาลเหมือนกันแต่ว่าของก๊อปตัวนี้เนี่ยจะเป็นสีดำนะครับอันนี้ก็จุดแตกต่างได้เห็นชัดๆแล้วนะฮะแล้วก็ในส่วนของ MOONSWATCH เหมือนกันฮะ MOONSWATCH เนี่ยของแท้เนี่ยก็จะเป็นตัวสกรีนเป็นสีน้ำตาลนะครับโดยเฉพาะตัว S นะครับตัว S ที่เป็นตัวตรงกลางเนี่ยนะฮะของแท้เนี่ยเขาจะมีการเหมือนกับเล่นเฉดสีของสีน้ำตาลนิดหนึ่งซึ่งจะแตกต่างกับตัวของก๊อปตัวนี้ซึ่งก๊อปของก๊อปตัวนี้นะฮะ MOONSWATCH เป็นสีดำหมดเลยนะครับแล้วก็การสกรีนในส่วนของตัวดาวเสาร์ที่บอกนะฮะจริงๆก็ ถ้าดูผ่านๆนะถือว่าก็ใกล้เคียงมากนะครับถือว่าไม่ไม่ได้แตกต่างกันมากนักนะครับแล้วก็ในส่วนของ ตัว marker ต่างๆนะครับเขาทำนะครับออกมาเนี่ยผมบอกว่ามันก็คล้ายของแท้มากถ้าไม่ไม่มีของแท้มาเทียบจริงๆจังๆนะครับเรียกว่าดูผ่านๆแล้วเรียกว่าเป็นตัวของแท้เลยก็ว่าได้นะครับแต่ว่าในส่วนของตัว marker ต่างๆเนี่ยของแท้เขาจะมีการสกรีนนะครับในส่วนของเอ่อเรียกว่าฉาบตัว สารเรืองแสงของ Super Luminova ไว้นะฮะแต่ว่า ทาง Swatch นะครับเขาไม่ได้แจ้งนะครับว่าเป็น Super Luminova เกรดไหนเป็น ซี สาม เป็น บี จี ดับเบิลยู ไนน์ ไม่อะไรไม่ไม่ใช่อย่างนั้นไม่บอกนะฮะซึ่งของก๊อปเนี่ยก็มีฉาบสารเรืองแสงเหมือนกันนะครับแต่เท่าที่ผมลองส่องแสงดูนะครับมันจะไม่ค่อยสว่างมากแล้วก็สว่างไม่นานเรียกว่า fade เร็วมากนะครับซึ่งจริงๆในส่วนของตัว สารเรืองแสงพวกนี้นะครับมันมีหลายเกรดมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ pigment นะครับก็คือตัวสีนะครับซึ่งจะแตกต่างกันในเรื่องของ การ develop ในส่วนของการฉาบสีจุดนี้ซึ่งแต่ละแบรนด์ก็จะมีสูตรเฉพาะตัวนะครับซึ่งของก๊อปเนี่ยเราก็ตอบไม่ได้นะครับว่าเขาใช้สารเรืองแสง Super Luminova หรือไม่นะครับอาจจะเป็นสารเรืองแสงยี่ห้ออื่นๆก็ได้นะครับแล้วก็ มาในส่วนของตัวตัวไอ้กระจกนี่แล้วกันนะฮะกระจกเนี่ยเออเพื่อนๆก็ทราบนะครับว่ากระจกของแท้เนี่ยเห็นได้ข่าวกันนะครับว่าโหมันจะเป็นรอยมากใช่ไหมครับแต่อันนี้นะครับผมจากที่ผมดูนะครับมันจะลักษณะเหมือนกับเป็นกระจกเลยก็ว่าได้นะครับเดี๋ยวเพื่อนๆลองฟังเสียงนะครับผมขอให้ดูนะฮะขอให้ฟังนะฮะ พอได้ยินนะฮะก็มันจะออกเป็นกระจกมากกว่าแล้วก็เท่าที่ดูนะครับผมลองเช็ดด้วยนิ้วนะครับยังไม่มีรอยนะคือเป็นรอยคราบไขมันซะมากกว่าของรอยนิ้วมือเรานะฮะแต่ว่ากระจกไม่มีรอยเลยก็คือเท่ากับว่ามีคนพูดนะครับว่าเป็นการเรียกว่า copy and development เลยนะครับก็คือว่าของแท้เนี่ยใช้เป็นพลาสติกนะเป็นรอยง่ายของจีนก๊อปมานี่ใช้เป็นกระจกเลยนะครับแต่ว่ารูปทรงกระจกนี่นะเท่าที่ผมดูนะครับถ้าเพื่อนๆมองตรงนี้จุดนี้นะฮะผมมองว่า ทรงของกระจกเนี่ยมันอาจจะโดมๆนิดนึงนะครับคล้ายๆของแท้นะครับแต่ว่ามันอาจจะทรงกระจกความโดมตรงจุดนี้ตรงตรงจุดปลายๆนี้นะครับเขาอาจจะเป็นเพราะว่าอาจจะกระจกหนาไปหน่อยนึงนะครับซึ่งของแท้นะครับ ความหนาของมันนะฮะอยู่ที่ความหนาของตัวตัวตัว ตัวเรือนบุกกระจกนะฮะอยู่ที่ประมาณ สิบสามจุดสองห้า อันนี้ตามที่ตัวสเปคในส่วนของเว็บไซต์ของทาง Swatch บอกนะครับแต่ว่าของของก๊อปนี่นะฮะผมวัดนะฮะเดี๋ยวผมวัดให้เพื่อนๆดูกันได้นะฮะอันนี้ลงกระจกนะครับ นะครับ เพื่อนสังเกตนะฮะอันนี้จะได้ประมาณ สิบสี่จุดหนึ่ง มิลลิเมตรนี่นะครับ สิบสี่จุดหนึ่ง มิลลิเมตรนั่นหมายความว่ามันก็จะหนากว่าของแท้สักนิดหนึ่งนะครับซึ่งอาจจะไม่ไม่ได้มีนัยยะนะครับเพราะว่าผมมองว่าในส่วนของตัวเรือนพวกนี้นะครับเขาน่าจะเป็นการก๊อปของแท้มาเลยนะครับว่าความหนาเท่านี้และเท่านี้แต่ในส่วนของกระจกเนี่ยอาจจะเป็นการเอ่ออย่างที่เพื่อนๆบอกนะครับว่าเป็นการ copy and development นะครับซึ่งทำให้ทรงกระจกมันอาจจะไม่ได้เป๊ะๆเหมือนกับของของแท้จริงๆจังๆนะทำให้พอวัดแล้วเนี่ยมันดันหนากว่าของแท้นิดนึงอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งนะฮะส่วนกระจกที่ผมบอกอีกจุดอีกสักสองจุดละกันนะที่เป็น หน้าจุดที่เอ่อเราอาจจะเห็นสังเกตชัดๆนะครับอย่างตัว S ตรงนี้นะฮะถ้าเป็นของแท้นะครับเพื่อนๆนะครับลองไปสังเกตดูได้ของแท้ตัว S ตัวนี้นะฮะต้องส่องแล้วต้องเอียงแล้วเอียงอีกนะครับกว่าจะเห็นตัว S นะครับแต่เห็นนะฮะไม่ใช่ไม่เห็นนะฮะแต่ของก๊อปไม่ต้องเอียงครับเขา ทำมาให้เลยครับชัดแจ๋วแหววเลยฮะอยู่ตรงกลางเลยแต่ของแท้เนี่ยอาจจะอยู่บริเวณอาจจะไม่ตรงกลางเป๊ะนะอาจจะอยู่ขอบๆตรงนี้นะฮะ หลายๆรอบๆประมาณนี้แล้วกันซึ่งผมเห็นบางเรือนก็อยู่ตรงนี้บ้างบางเรือนอยู่ตรงนี้บ้างอันนี้แล้วแต่นี่คือของแท้ที่ผมเคยเห็นนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับที่ประมาณหกนาฬิกาตรงนี้นะครับของแท้เนี่ยเขาจะมี สกรีนนะครับผมเข้าใจว่าเป็นสกรีนที่ตัวกระจกด้านในนะครับซึ่งเป็นการรักษาเหมือนกับ ซ่อนไว้นิดนึงครับแต่ว่าถ้าเราถ่ายดีๆเราจะเห็นนะครับอันนี้ผมอิงจากรูปรูปหนึ่งนะครับที่มีตัว C วงวงล้อมรอบนะครับตัว C ตัวนี้ก็คือตัว copyright นะครับก็คือเรียกว่ามันเป็นงานที่มีการสงวนลิขสิทธิ์นะครับซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆไปดูในในส่วนของพวกงานลิขสิทธิ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นอื่นๆนะครับเป็นพวก ศิลปะก็ดีหรือเป็นชิ้นงานอะไรเนี่ยเขาอาจจะมีตัว R มีตัวตัว อี ที เอ็ม อย่าง R ก็คือเป็น Register Trademark อย่างนี้นะครับอ่าหรือว่าตัวอื่นๆนะครับลองดูนะครับ ก็ เพื่อนๆลองลองลองดูว่าตรงเนี้ยของเขามันจะมีตัวตัว C นะครับก็คือมี Swatch เอ จี สองศูนย์สองหนึ่ง เลย อยู่ตรงบริเวณนี้นะฮะนะครับอ่ะแต่ทีนี้นะครับเรามาดูส่วนของตัว lug นะครับตัว lug เนี่ยทาง เว็บไซต์นะครับเขาบอกบอกไว้นะว่า lug to lug เนี่ยอยู่ประมาณ สี่สิบเจ็ดจุดสาม มิลลิเมตรซึ่งผมวัดแล้วนะครับก็ได้ประมาณนั้นจริงๆนะครับอ่ะเดี๋ยวผมเพื่อนวัดให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะฮะ คือก็อาจจะวัดขอบเป๊ะๆนะฮะ เนี่ยก็ประมาณ สี่สิบเจ็ดจุดสาม ถ้าเพื่อนๆดูเวอร์นีเป็นนะครับจะเห็นเลยว่า สี่สิบเจ็ดจุดสาม จริงๆนะครับก็คือเรียกว่าเขาถอดของ ของ MoonSwatch จริงๆนะคือเรียกว่าเอาของแท้นะครับแล้วไปถอดออกมาเลยนะก็เรียกว่าผมยังบอกว่าตัวเคสเนี่ยจะบอกว่าด้วย dimension ต่างๆเนี่ยผมว่าเหมือนของแท้เลยอันนี้ไม่ต้องไม่ต้องคิดมากนะครับว่ามันเป๊ะๆเลยนะครับส่วนในส่วนของตัว insert นะครับตัวนี้นะฮะ insert insert bezel ตรงนี้นะครับ insert bezel เนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลใช่ไหมครับก็เรียกว่ามันก็คล้ายกับของแท้มากคือเฉดสีก็คือใกล้เคียงกันเลยผมไม่ไม่ไม่กล้าบอกนะว่าเหมือนเหมือนเป๊ะเฉดสีนะฮะแต่เฉดสีเนี่ยว่า ถ้าจะไม่แตกต่างแต่ว่าที่แตกต่างส่วนหนึ่งคือเรื่องของของฟอนต์ครับคือฟอนต์เนี่ยเขาอาจจะมีตัวขนาดของฟอนต์เล็กแตกต่างกันนิดนึงนะซึ่งของแท้เนี่ยอย่างตัว tachymeter ตัวนี้นะครับของแท้เนี่ยเขาจะมีตัวใหญ่กว่านี้นะครับแล้วก็ วางตัวตัว tachymeter ตัวนี้นะครับอยู่ตรงกลางของตัว insert bezel ตรงนี้เลยแต่ตัวเนี้ยเพื่อนๆสังเกตไหมฮะมันจะลงติดลงล่างนิดนึงนะครับตรงนี้จะเหลือเยอะกว่าแล้วก็ในส่วนของตัวเลขตัวตัวเลขต่างๆนะฮะอย่างห้าร้อย สี่ร้อย สามร้อยนี่นะครับรวมถึงไปถึงที่หกสิบเลยเนี่ยฟอนต์ของตัวของแท้จะใหญ่กว่านะครับตัวนี้จะเล็กกว่านิดนึงนะทำให้ถามว่าเวลาจับเวลาเนี่ยอ่านค่าเนี่ยของแท้น่าจะอ่านได้ง่ายกว่า ประมาณนี้นะ ทีนี้เพื่อนๆมาดูในส่วนของตัวเรือนที่ผมจะบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับอ่ะตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมขออ้างอิงจากตัว Mission to the Sun แล้วกันนะครับ คือ Mission to the Sun เนี่ยเพื่อนๆเห็นภาพของที่ทางเว็บไซต์เขาลงใช่ไหมครับ เพื่อนๆสังเกตนะฮะว่าตรงนี้นะฮะตัวเคสเนี่ยของของก๊อปเนี่ยเขามีการเหมือนกับฉีดขึ้นรูปมาเลยนะครับฉีดขึ้นรูปมาคืออะไรก็คือจริงๆเนี่ยการทำพลาสติกตรงจุดนี้นะครับซึ่งของก๊อปเนี่ยเขาบอกว่าเป็น bio ceramic ไหมอันนี้ผมไม่มั่นใจแต่จับแล้วเนี่ยมันเหมือนพลาสติกมากๆนะฮะก็การวงการพลาสติกนะฮะคือใช้เครื่องฉีดพลาสติกก็คือเราต้องทำโมขึ้นมานะแล้วก็เอาเม็ดพลาสติกไปหลอมละลายแล้วก็ฉีดเข้าไปในเครื่องนะออกมาเป็นเคสแบบนี้นะฮะซึ่งเท่าที่จับชิ้นงานตรงจุดนี้นะครับก็บอกว่าของตัวเนี้ย ของก๊อปเนี่ยตรงนี้นะครับสังเกตนะฮะตรงขอบ bezel เนี่ยชิ้นงานเป็นชิ้นงานติดติดกับตัวเรือนเลย แต่ถ้าเป็นของแท้นะฮะอย่าง Mission to the Sun นะครับ ตัวเนี้ยตัวขอบ bezel ตรงนี้นะครับกับชิ้นกับชิ้นตัวเรือนนะครับมันเป็นคนละชิ้นสังเกตไหมฮะมันจะมีร่องอยู่ตรงนิดนึงแต่ตัวนี้ไม่มีร่องนะก็คือชิ้นเดียวกันสองอย่างก็คือชิ้นเดียวกันเลยดูจากตรงนี้ก็ได้ฮะมาเป็นร่องชิ้นเดียวกันเลยเห็นไหมฮะไม่มีร่องแบบลึกๆอย่างนั้นอันนั้นคือของแท้มีงานประกอบนะครับอ่ะแล้วก็ ชิ้นงานของตัวตัวเรือนนะครับถ้าเกิดเราจับจริงๆจังๆนะฮะในตรงนี้นะฮะสังเกตเพื่อนๆดูจากแสงตกกระทบไหมฮะมันจะออกเอ่อเรียกว่า มนๆแล้วกันมันไม่คมนะครับของแท้นี่คมกริบเลยนะครับเรียกว่าไอการคมกริบเนี่ยมันอยู่ที่การทำโมครับ คือถ้าเกิดอยู่วงการอุตสาหกรรมจะทราบเลยว่าโมเนี่ย จะแพงไม่แพงนะครับอยู่ที่การทำโมว่าคุณจะเอา precision สูงขนาดไหนคือเรียกว่าละเอียดคมกริบขนาดไหนนะฮะแล้วก็ในการฉีดขึ้นรูปนะครับคุณต้องใช้ pressure ค่อนข้างสูงนะครับเพื่อที่จะทำให้ตัวนี้ออกมาคมแล้วก็ผิวงานมันดีแล้วก็ผิวการขัดในตัวโมที่ทำแบบนี้ฮะต้องดีจริงๆนะครับมันถึงจะออกมาได้นะครับแล้วก็ในส่วนของนี้นะครับสังเกตนะฮะตัวเม็ดมะยมนะครับอันนี้ผมขอไป อิงตัว Mission to Jupiter แล้วกันนะครับก็คือ สังเกตที่ตัวเม็ดมะยมนะครับเม็ดมะยมตัวนี้ของ Jupiter เนี่ยของเขานะครับของแท้เนี่ยจะมี โลโก้ของ Omega ใช่ไหมครับแล้วก็ มีตัว X และตัว S ก็คือตัว Swatch นะครับคือมันจะคมสูงนูนขึ้นมาแล้วคมมากแต่ถ้าเป็นของตัวนี้นะเพื่อนๆดูนะฮะเห็นไหมฮะมันจะแบบไม่ค่อยคมครับ มันจะแบบเหมือนกับฉีดขึ้นรูปมาแต่มันไม่คมมันก็แบบมีอ่ามี Omega มี X มีมีมี X มี S นะครับเหมือนคล้ายมากนะครับแต่ไม่คมเท่านั้นเองนะครับในการจับรูปชิ้นงานก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับอ่ะมาดูด้านหลังนะครับด้านหลังในส่วนของตัวนี้นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับคือสิ่งหนึ่งที่เราสังเกตได้นะครับอ่ะผมให้ดูนะฮะสะท้อนแสงมากๆเห็นไหมฮะคือตัวฝาครอบฐานเนี่ยคือถ้าเป็นของแท้นะครับเท่าที่ผมเคยเห็นนะครับของแท้ตรงฝาครอบฐานเนี่ยเขาจะออกด้านๆมีการลักษณะเหมือนการการสกรีนนะครับเป็นการอาจจะเป็นเป็น airbrush อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งมันจะออกด้านๆมันจะไม่งามแต่เนี่ยเขาลักษณะเป็นการปริ้นมานะครับแล้วแปะ ให้ดูทีฮะปริ้นแล้วแปะมาเห็นไหมฮะแปะ ก็เรียกว่า จะไม่เหมือนของแท้ทีเดียวนะครับ แล้วรวมถึงในส่วนของ Mission to Saturn นะครับ ถ้าของแท้นะครับ ตัวนี้จะเป็นสีน้ำตาล แต่ตัวนี้ของก๊อปนะครับ ตัว Mission to Saturn เนี่ยเขาสกรีนด้วยสีดำ ซึ่งก็ diff กันนิดนึง แล้วก็รวมถึงความเรียบร้อยนะฮะ สังเกตนะครับ เห็นไหมฮะ Mission ตัวเนี่ย ตัว S ติดกันบ้างห่างกันบ้างนะครับ แล้วก็ความโค้งเนี่ยมันจะไม่เหมือนในส่วนของแท้ของของแท้เนี่ยเขาจะโค้งไปตามฝาครอบของตัวตัวนี้เลย ฝาครอบฐานนะฮะ อ่า แล้วก็ในส่วนอื่นๆนะครับ ถ้าเกิดดูจากรูปนะครับ เท่าที่ผมดูนะ ก็ตัวสกรีนเนี่ยก็เรียกว่าเขาก๊อปของแท้ไปหมดเลยนะครับ ก็เรียกว่าใกล้เคียงดีกว่าครับ ไม่ถึงกับเป๊ะมากนะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ แต่ถือว่าดีในระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ในส่วนของสายนะครับ ตัวสายเนี่ย เท่าที่ดูนะครับเขาสกรีนเนี่ย Omega เนี่ยมันสกรีนแบบไม่ค่อยจะคมแบบมาก แล้วก็มีมีลักษณะเหมือนกับมี defect นิดๆหน่อยๆ อาจจะไม่เยอะนะครับ ซึ่งถ้าไม่สังเกตก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วในส่วนนี้มี Speed Master นะครับ ก็สกรีนมาอย่างนี้เหมือนกันตามนี้เลยนะฮะ แต่ว่าสังเกตนะครับตัว S กับตัว P ตัวแรกๆเนี่ย มันอาจจะดูไม่ค่อยจะสกรีนแบบ เหมือนกับความเข้มของสีขาวที่เขาสกรีนไปจากตัวตัวสายนะครับ อาจจะไม่เหมือนเป๊ะมากนะครับ คือเรียกว่ามันจะบางๆหน่อยนะ ตรงนี้จะเข้มนิดนึง อาจจะเป็นเรื่องของการสกรีนที่ไม่ได้แบบมาตรฐานมากนักนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะ แล้วก็สายเนี่ยเขาให้เป็น Velcro tape นะครับ ก็เรียกว่าจะบอกเหมือนของแท้ก็ว่าได้นะครับ แล้วก็ตัว stitching ต่างๆ เท่าที่ดูนะครับ ถือว่างานเย็บของเขาถือว่างานใช้ได้นะครับ ถือว่างานก็ถือว่าดีเลยนะครับ แล้วก็ ที่แตกต่างนิดนึงคือในส่วนของสายเนี่ยตัวตัว stitching ตัวด้ายเนี่ยนะของแท้เนี่ยเขาก็ใช้สีน้ำตาลนะครับ แต่ว่าสีน้ำตาลด้ายเขาเย็บเนี่ยจะเข้มกว่า แต่ในของก๊อปตัวเนี้ยมันจะออกเฉดสีน้ำตาลแบบออกจากกลืนๆตรงนี้นิดนึง แต่ของแท้มันจะเข้มจริงนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ส่วนราคานะครับ ตัวของแท้เนี่ยเพื่อนๆทราบนะครับว่า ตัวช็อปเนี่ยเขาขายอยู่ที่ประมาณเรือนละ แปดพันเจ็ดร้อย บาท แต่ปัจจุบันก็จะมีการ resale กันนะอาจจะเป็นหมื่นสองหมื่นอันนี้แล้วแต่ชอบนะครับ ถ้าคือถ้าเกิดเพื่อนๆ รอได้นะครับ ก็อาจจะต้องแวะเวียนเข้าช็อปของตัว Swatch ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะอาจจะมีมาลงที่ช็อปนะครับ ซึ่งเราอาจจะได้ซื้อนะครับในราคาที่ แปดพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ แต่ถ้าเกิดรอไม่ไหวเนี่ยคิดว่าจะซื้อสายเล่นๆ ไม่ได้อะไรมากมากมายนะครับ ไอ้พวกนี้ก็พอได้นะครับ ผมว่าแต่ว่าราคาที่ซื้อกันเนี่ยนะครับ เรือนนี้อยู่ประมาณที่เพื่อนผมซื้อมานะครับ ก็ประมาณ สี่พัน กว่าบาทนะครับ ก็ถือว่าราคาก็ประมาณครึ่งหนึ่งของตัวของแท้เลยนะครับ แต่เพื่อนผมอาจจะไม่ได้คิดมากเขาบอกว่าซื้อมาสายเล่นนะครับ ก็พอดีเพื่อนมีก็เลยบอกว่างั้นขอยืมมารีวิวนะครับ เพื่อนโอเคครับ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนผมท่านนี้จริงๆจากใจนะครับ แล้วก็ ยังไงถ้าเกิดผมได้ตัวของแท้มาจริงๆนะฮะซึ่งอาจจะไม่ใช่ Saturn ก็ดี หรือจะเป็นเรือนไหนเนี่ย ผมก็อาจจะมาหยิบมารีวิวให้เพื่อนๆดูอีกครั้งนะครับ อาจจะเพราะมีการเปลี่ยนสายที่ผมกะไว้นะครับ ว่าจะเปลี่ยนสายไปยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขอขึ้นข้อตรงนี้นิดนึงนะครับว่าเป็นยังไงนะครับความรู้สึกนะครับอ่ะตรงนี้นะครับลองดูนะ ข้อมือของของผมขนาด เจ็ดจุดสองห้า นิ้วนะครับ ก็มาใส่ตัว Omega MOONSWATCH ที่เป็นตัวของก๊อปนะครับ ก็ สังเกตนะครับ คือผมใส่ประมาณนี้แล้วกันนะเพื่อนๆ เดี๋ยวผมเอาอีกนิดนึงนะครับ คือแน่นมากก็ไม่ไหวครับ ถ้าหลวมมากก็ไม่ดี อ่ะนี่ครับ พอใส่ปุ๊บเนี่ยคำว่า Speed Master นะครับ มันอยู่ตรงนี้ผมว่าพอดีนะครับ แต่ว่าข้อเสียของสายตรงนี้จุดหนึ่งนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมฮะ อ่ะผมให้ดูตรงนี้นิดนึงนะฮะ เห็นไหมครับ มันจะเห็นตัว Velcro Tape ซึ่งถ้าคนข้อมือเล็กๆนะครับ ตัวนี้ก็อาจจะขึ้นมาถึงจุดนี้ได้นะครับ อาจจะปิดหมด แต่ถ้าคนข้อมือใหญ่กว่าผมอีกนะครับ คือข้อมือผมขนาด เจ็ดจุดสองห้า แล้วเนี่ย ถ้ามีคนข้อมือใหญ่กว่าผมเนี่ย เพื่อนๆคิดดูนะครับ สายตรงนี้จะเหลือตรงนี้ เป็นตัวดักฝุ่นเพียบเลยครับ เรียกว่าดักฝุ่นจริงๆอ่ะแล้วก็จะให้ดู feeling การใส่นะครับ ตัว Omega MOONSWATCH ตัวนี้นะครับ ก็คือตัวขาหลักเขาประมาณนี้เลย เห็นไหมครับ คือถ้าเกิดเพื่อนๆชอบประมาณนี้ในการใส่นะครับ ผมว่าการใส่สวมสวมใส่ตัวนี้นะครับ มันก็ดูกระชับดีในแง่ของว่า ขนาดข้อมือใครเท่าไหร่เนี่ยมันก็ใส่ได้หมดนะครับ แต่ว่าในการใช้งานยาวๆเนี่ยถ้าถามผมนะครับ ตัวสายแบบนี้นะที่เป็น Velcro Tape นะครับ ดึงเข้าดึงออกบ่อยๆนะครับ ตัวตีตีตุ๊กแกแล้วง่ายๆกันตีตุ๊กแกตัวนี้นะครับ มันจะหมดครับหายหมด คือมันจะหลุดหมดตัวนี้ก็จะกลายว่าใช้ไม่ได้ ก็ในการใช้งานจริงเนี่ยถ้าเป็นผมผมซื้อมาแล้วปุ๊บเนี่ยผมอาจจะเปลี่ยนเป็นอีกสายหนึ่งเป็นสายยางนะครับ ซึ่งเดี๋ยวถ้าเกิดได้เรือนจริงมาเป็นรุ่นไหนเป็น mission อะไรเนี่ยแล้วเราค่อยมา match สายที่ว่าเป็นยังไง ก็อ๋อครับ ผมอยากให้เพื่อนๆแวะดูกล่องตัวของก๊อปนิดหนึ่งนะฮะว่ากล่องที่เขาให้มานะครับ เพื่อนผมก็อุตส่าห์มาให้หมดทั้งทั้งชุดนะครับเผื่อให้มารีวิวนะครับ ก็เรียกว่าเขาทำมานะครับ เหมือนของแท้นะครับ ในส่วนของอาการสกรีนต่างๆ ในเรื่องของ รูปรูปแบบนะครับ รูปทรงนะครับ ประมาณนี้นะครับ เห็นไหมฮะ ก็เลยประมาณนี้เลยฮะอ่ะเดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับ เผื่อเพื่อนๆจะได้ดูว่าเป็นยังไงนะครับ ทีนี้ผมขออิงในส่วนของตัวที่ผม เคยไปแกะนะครับ จากที่ช็อปนะครับ เป็นของท่านอื่นนะครับ ก็ขออนุญาตเขานิดนึงนะฮะ ก็คือในส่วนของ Mission to Pluto นะครับ ซึ่งกล่องกระดาษเนี่ยของแท้นะครับ มันจะไม่เงาอย่างนี้นะครับ เพื่อนๆสังเกตไหมฮะ มันจะเงา อันนี้เงานะครับ แต่ของแท้มันไม่ได้เงานะครับ เดี๋ยวผมขึ้น insert ภาพให้ดูนะ มันจะอันนี้มันจะเงาเงาเงา อันนั้นไม่เงานะครับ แล้วเปิดมาปุ๊บเนี่ย นะครับ นี่นะครับ เพื่อนสังเกตนะครับ นี่ตรงนี้นะฮะเขาก็จะมีตัวลักษณะเป็นคู่มือนะครับ ก็เรียกว่าก๊อปทุกอย่างครับ นี่เลย อ่า เห็นไหมฮะ แล้วก็มีนี่ฮะ ให้ดูที่นี้ฮะ เขาทำแบบของแท้ก็มีอย่างนี้ให้เหมือนกันนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ มีให้ดูหมดเลย ทุก mission นะครับ ก็แต่ละสีก็อาจจะแตกต่างกันไปนะครับ แล้วก็มีนี่ครับ ที่ตะลึงก็คือนี่ฮะ เป็นป้าย คือเป็นลักษณะ เอ่อ เขาเรียกว่าใบประกันละกันนะครับ ปั๊ม ยี่สิบหก มีนาคม สองพันยี่สิบสอง อันนี้จากฮ่องกงนะครับ เห็นไหมฮะ เอช เค ซึ่งจริงๆก็คงไม่ใช่ครับ เป็นของประเทศจีนนี่แหละครับ แล้วก็มีป้ายแท็กนะครับ ซึ่งอย่าง เอส โอ สามสาม พี หนึ่งร้อย เนี่ยครับ จริงๆแล้วเนี่ย ป้ายแท็กที่ให้มาเนี่ย เป็นป้ายแท็กที่ผิดรุ่นนะครับ ซึ่งจริงๆรุ่น เอ่อ เอส โอ สามสาม พี หนึ่งร้อย เนี่ยนะครับ ตัวนี้ครับ ก็คือเป็น Mission to Venus นะครับ แต่ว่าถ้าป้ายจริงๆของตัว Saturn ตัวนี้นะครับ จะต้องเป็นตัว เอส โอ สามสาม ที หนึ่งร้อย ครับ ตัว T ตัวเนี้ย ตัว P ตัวเนี้ยก็กลายเป็นตัว T Thailand รหัสเป็นกันหมดแล้ว แต่เป็นตัว T Thailand ซึ่งตัวนี้ก็ให้ผิดมา อันนี้เพื่อนผมเขาก็ทราบแล้วนะครับ ก็บอกเขาไปนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ลองดูนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะพอเป็นประโยชน์ให้กับบางท่านนะครับ หรือหลายๆท่านเลยนะฮะ ที่สงสัยว่า Replica Watch นะครับ ของ MOONSWATCH เป็นอย่างไรนะฮะ ซึ่งตัวผมเองเนี่ยก็ยังไม่ได้รับตัวที่เป็นของแท้นะครับ คือคือตัวจากทาง Swatch Shop เลยนะฮะ ยังไม่ได้เหมือนกัน ก็รีวิวจากที่ผมเคยได้จับของจริงมาบ้างนะครับ แล้วก็ได้เห็นของจริงมาแล้วนะฮะ ก็ยังไงพอมีประโยชน์ไงก็ช่วยกด subscribe ให้กับ channel เราด้วยนะครับ หวังว่าคงจะชอบกันนะครับ ไว้เจอกันคลิปถัดไปนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ